สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวทันชนกบุญสนิทค่ะ ชื่อเล่นชื่อฮูหยิน ตำแหน่งปัจจุบันนักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการสังกัดสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองนครสวรรค์ค่ะ การศึกษาสูงสุดปริญญาโทรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ เป็นพัฒนากรรุ่นที่ 103 บรรจุครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 สิงหา 2559 และที่สำคัญมีแม่เป็นพัฒนากรรุ่นที่ 15 ค่ะ ในบทบาทของพัฒนากรหยินทำหน้าที่ประสานงานกับผู้นำภาคีเครือข่ายการพัฒนาชุมชน และขับเคลื่อนงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มที่ โดยใช้ศาสตร์ของพระราชาคือการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนา รวมไปถึงหลักการอ่อนน้อมถ่อมตน ในการเข้าถึงผู้นำชาวบ้านและภาคีเครือข่ายต่างๆค่ะ ในบทบาทของลูกค่ะ หยินที่เป็นพี่สาวคนโตในครอบครัวฐานะปานกลางนะคะ ซึ่งได้เสียคุณพ่อไปเมื่ออายุ 14 ปี ด้วยเหตุการณ์ความไม่สงบใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ จึงทำให้หยินมีความพยายามในการบรรจุเข้ารับราชการเพื่อเป็นความภาคภูมิใจของแม่และครอบครัวค่ะ ในบทบาทของพี่สาวค่ะ ด้วยความที่ห่างกันในเรื่องของอายุ 6-9 ปีนะคะ หยินในฐานะพี่คนโตก็จะเป็นแรงหลักและเป็นแบบอย่างให้น้องเห็น พยายามทำตัวเองให้เป็นแบบอย่างของน้องๆในการใช้ชีวิตในเรื่องของการเรียน การทำงาน ความมีวินัย ซื่อสัตย์ และก็สุจริตค่ะ ในเรื่องของการครองคนค่ะ หยินเป็นคนมองทุกอย่างด้วยทัศนคติด้านบวกอยู่เสมอค่ะ สามารถเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการวางแผนการเงิน การงาน แล้วก็สร้างแรงใจให้กับผู้ที่ทำงานร่วมกัน ปฏิบัติงานร่วมกัน สามารถทำงานด้วยกันได้อย่างสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายจิตรกรแสงกระจ่างนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8ตำบลวัดไซก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะมากล่าวถึงพัฒนากรประจำตำบลวัดไซของเรานะครับ คือน้องหยินของเรานะครับ ซึ่งพัฒนากรคนนี้นะครับ มีการร่วมการทำงานที่ดี มีการติดต่อประสานงานช่วยเหลือในชุมชนหมู่บ้านของเราเป็นอย่างดีเยี่ยมนะครับ ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในการช่วยจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน หรือว่าสนับสนุนอาชีพภายในหมู่บ้าน ให้ประชาชนภายในหมู่บ้านเรามีการอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีกินดีขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปากท้องอาชีพต่างๆ จากเกษตรกรที่เคยทำนามา ก็ทำให้มีรายได้เพิ่มมีความมั่นคงในการใช้อาชีพ ก็ผมในหมู่ที่ 8 ของผมก็ได้รับการสนับสนุนจากน้องหยินของเราในเรื่องกองทุนบทบาทสตรี ผมได้จับกลุ่มสมาชิกกองทุนบทบาทสตรีในหมู่ที่ 8 ของตำบลวัดไซของเราเนี่ยครับเพื่อกู้เงินจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อนำเงินตัวนี้มาพัฒนาเป็นอาชีพในการเพื่อซื้อกระบือมานำมาเลี้ยง แล้วก็จำหน่ายสร้างรายได้ทำให้ครอบครัวของเกษตรกรที่ทำนา ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น แล้วในครัวเรือนที่มีพื้นที่ใช้สอยน้อย น้องหยินก็สนับสนุนการทำแปลงผักสวนครัว เพื่อจะได้ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ในห้วง 6-7 ปีที่ผ่านมานี้ทางน้องหยินได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนหมู่บ้านความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนหมู่ที่ 8 ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนมากขึ้น ผมนายจิตรกรแสงกระจ่างผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 8 ตำบลวัดไซในครั้งนี้ผมมีความปลื้มปิติยินดีอย่างยิ่งที่ได้ร่วมงานกับน้องหยินของเราซึ่งเป็นพัฒนากรในการประกวดครั้งนี้ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องหยินเพื่อให้ได้รับรางวัลชนะเลิศในครั้งนี้มากครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ค่ะในฐานะน้องหยินนะคะที่เป็นพัฒนากรประจำตำบลบ้านมะเกลือเนี่ยน้องได้เข้ามาช่วยในเรื่องของการจัดทำแผนในเรื่องของการพัฒนากลุ่มอาชีพที่อยู่ในหมู่บ้านเรานะคะทำให้ทุกคนในหมู่บ้านเราเนี่ยรู้จักน้องหญิงเป็นอย่างดีเนาะน้องหญิงก็จะช่วยงานในด้านของกลุ่มอาชีพได้เยอะแล้วก็เรื่องของบทบาทสตรีเนี่ยปีนี้ของเราเนี่ยก็ได้รับงบลงมาสนับสนุนในพื้นที่นะคะอย่างที่เป็นวัสดุอุปกรณ์ที่ได้เห็นอย่างที่เราจัดนิทรรศการให้ดูนะคะและส่วนหนึ่งน้องหญิงเนี่ยอัธยาศัยดีนิสัยดียิ้มแย้มแจ่มใสนะคะก็เป็นตัวอย่างที่ดีกับชุมชนเราก็คือเข้ากันได้ทุกคนนะคะให้ความร่วมมือดีไม่ว่าจะเป็นการทำงานนะคะในเรื่องของการประสานงานกับหน่วยงานเนี่ยน้องหญิงก็จะช่วยเราในเรื่องนี้ได้ดีมากนะคะส่วนใหญ่การทำแผนของหมู่บ้านเราน้องหญิงก็จะเข้ามาช่วยนะคะมาให้ความรู้เรื่องการจัดเก็บข้อมูลเรื่องของการสนับสนุนแผนนะคะน้องหญิงก็จะเป็นคนช่วยสรุปช่วยดำเนินการสนับสนุนเราแล้วก็ลงมาช่วยในการ ร่วมกันทำเรื่องของการพัฒนาแผนของตำบลด้วยนะคะทำให้ตำบลเราเนี่ยมีอะไรดีๆหลายๆอย่างเข้ามาในชุมชนในตำบลเรามากขึ้นนะคะในเรื่องของการทำสารสนเทศของตำบลนะก็ได้น้องหยินแล้วก็ทีมงานของอำเภอแล้วก็จังหวัดลงมาช่วยนะคะในเรื่องของการทำสารสนเทศในการทำประชาสัมพันธ์นะคะสิ่งดีๆที่ในตำบลเรามีหรือแผนงานที่ในตำบลเรามีเนี่ยน้องก็จะมาช่วยทำในเรื่องนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการทำงานเนาะน้องก็จะช่วยในการสนับสนุนเรื่องการจะเก็บตบทก็เป็นหัวใจหลักของเราที่น้องต้องมาสร้างความเข้าใจเพราะว่าสมัยนี้เราใช้ระบบเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยน้องก็จะมาช่วยสอนช่วยลงระบบนะคะเรื่องของการจัดเก็บทำให้ตำบลเราเนี่ยจัดเก็บได้ 100% นะคะ
ในส่วนของการครองงานนะคะหยินจะทำตามคติประจำใจของตัวเองก็คือหยินจะเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเสมอ และก็จะมีการตั้งเป้าหมายให้กับงานทุกงาน ไม่ว่าจะเป็นงานยากงานใหม่ ก็จะพยายามศึกษาเรียนรู้หาข้อมูลเพิ่มเติมอยู่เสมอไม่หยุดนิ่ง เพื่อพัฒนาตนเองให้ดียิ่งขึ้น ตั้งใจทำความเข้าใจกับงานทุกเรื่องทุกบริบท ให้ออกมาดีที่สุด และสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
กลุ่มสัมมาชีพชุมชนของบ้านหาดไทรงามก็เริ่มมาจากการรวมตัวของชาวบ้านที่ว่างงานและไม่มีอาชีพ ดังนั้นเราก็มารวมตัวกันได้ 25 ครัวเรือน ก็มาคุยกันว่าเราจะทำอาชีพอะไร มีปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งเขาได้เสนอให้ทำปลาเกลือหรือปลาแดดเดียว ซึ่งในบริเวณบ้านเราก็จะมีปลาแม่น้ำที่มีคนหาปลามาขายมาจำหน่ายในหมู่บ้านเราอยู่แล้ว เราก็เลยคิดกันได้ว่าทำปลาเกลือหรือปลาแดดเดียวกัน
ก็พอดีเราก็ได้มีคำแนะนำจากน้องหยินนะคะ คือเข้ามาแนะนำในเกี่ยวกับการขยายกลุ่มนะคะ แล้วก็การพัฒนาสินค้าให้เราได้มีทุนเข้ามาได้จัดสรรเกี่ยวกับกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ
บทบาท
เราก็ได้รู้จักแล้วก็ได้แนะนำเราเข้าไปเรื่องการกู้กับดอกเบี้ยต่ำนะคะทำให้เราได้มีเงินเพิ่มขึ้นเพื่อไปซื้อปลาในหลาย ๆ ชนิดนะคะ อย่างเช่นปลาสลิดนะคะ ของเราก็มีปลาดุกของเราก็มีปลาช่อนนะคะ แล้วก็ไปถึงปลาจีนปลานิลของเราก็มีหลากหลายทำให้กลุ่มเราโตขึ้นนะคะ
ตอนแรกกลุ่มจะมี 25 คน ตอนนี้เพิ่มมา 30 แล้วก็มีแววว่าจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็น้องหยินเขามาแนะนำกองบาทสตรี เพื่อที่จะนำมาเป็นทุนให้กับกลุ่มจะได้มีเงินทุนหมุนเวียนที่จะนำมาซื้อปลาซื้ออะไรมารวมกลุ่มกันทำให้เหมือนกับว่ากลุ่มจะได้มีสินค้าเยอะกองทุนเนี่ยมันจะได้โตสินค้าจะได้เพิ่ม
หลากหลาย และทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะ
แล้วก็
เพื่อนำไปสู่ครอบครัว และก็ลูกกลุ่มเราก็มีรายได้กันทุกคนเหมือนกันถูกไหมคะแล้วก็ทุกครอบครัวก็มีเงินปันเข้ามาทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นทำให้ครอบครัวเรามีกินมีใช้นะคะ
สวัสดีค่ะ ร้านชาไม้กำแพงเพชรนะคะ สาขาพี่ชายนครสวรรค์จุดเริ่มต้นของร้านนี้นะคะ ก็เมื่อก่อนก็จะขายที่สามล้อพ่วงข้าง แล้วหนูได้มารู้จักกับพี่หยินพัฒนา แล้วก็เขาเชิญชวนให้หนูเข้าไปรู้จักกับกองทุนสตรี แล้วเราได้เงินก้อนเหมือนกู้เงินมาลงขยายกิจการ ตรงนี้ก็เลยทำให้หนูมีขยายกิจการมากขึ้นกว่าเดิม จากที่ขายจากสามล้อพ่วงข้าง แล้วมาเป็นร้านจนตอนนี้ค่ะ หัวใจหลักของการขายของที่ร้านนะคะ จะมีบริการส่งถึงที่ค่ะ แล้วก็มีทาง Facebook นะคะ ทางไลน์กลุ่ม แล้วก็มีทางเพจค่ะของทางร้านเลย ร้านจะตั้งอยู่ที่ทางเข้าหมู่บ้านแกนวิว1นะคะ ของจังหวัดนครสวรรค์ มีสาขาย่อย 13 สาขาค่ะ แต่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์เป็นส่วนใหญ่ แต่อยู่ต่างอำเภอ ผลลัพธ์ที่ได้จากการขายนะคะ การขายก็คือช่วยเอามาจุนเจือครอบครัว ดูแลลูก ดูแลแม่ ดูแลครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องหยินนะคะ ในฐานะที่เป็น พี่เต๋อเป็นพี่นะคะ แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงาน เราทำงานด้วยกันมานานนะคะ นาน7 ปีด้วยกันเลยนะคะเนี่ยเราย้ายมาพร้อมกันค่ะสำหรับน้องหยิน แล้วก็ ตั้งแต่ทำงานร่วมกันมาเนี่ยเราเจอน้องหยินแล้วรู้สึกว่าน้องหยินเป็น พัฒนากรที่ตั้งใจทำงานอย่างมาก ๆเลยนะคะ แล้วก็มีความจริงใจในการทำงาน จริงใจกับเพื่อนร่วมงานนะคะ แล้วก็มีความจริงใจกับผู้นำนะคะ ไม่ว่าจะประสานงาน เรื่องอะไรก็แล้วแต่น้องหยินจะพูดกับผู้นำด้วย ความจริงใจให้ข้อมูลที่เป็นจริงนะคะ แล้วก็ มีความรวดเร็วในการทำงานมาก ๆเลยนะคะ คือรับงานไปเมื่อไหร่น้องหยินก็จะแบบ ทำทันทีเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ประสานทันที แล้วก็มีความ ตั้งใจสูงมาก ๆนะคะ ที่เห็นน้องหยินมาเนี่ยเพราะว่าน้อง มี ครอบครัวที่ เป็นพัฒนากรนะคะ จากคุณแม่นะคะ มีสายเลือด ของคุณแม่ที่น้องหยินเจอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะ แล้วก็น้องหยินก็ได้รับการปลูกฝังมานะคะ แล้วในฐานะทีมงานของน้องหยินเนี่ยรู้สึกชื่นชมน้องมาก ๆเลยนะคะ ในสายเลือดพัฒนากรคนหนึ่งอ่ะที่ทำงานให้กับกรมการพัฒนาชุมชนได้อย่างเต็มร้อยจริง ๆนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าพัฒนากรคนนี้นะคะ มีไฟที่จะทำงานในอนาคตให้กับพัฒนาชุมชนอย่างยิ่งนะคะ
เจอน้องหยินครั้งแรกที่อบรมพัฒนากรก่อนประจำการรุ่น 103 เจอกันตอนนั้นในความรู้สึก ที่มีต่อน้องหยินก็คือใช่ค่ะ น้องเป็นคนที่กล้าคิดกล้าแสดงออก กล้านำเสนอ และหลังจากนั้นก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งและได้ทำงานร่วมกัน ก็ยังใช่อยู่ และมันชัดเจนมากกว่าใช่ครั้งแรก นั่นก็คือน้องหยินเป็นคนที่ตั้งใจทำงาน มีความมุ่งมั่นในการทำงานค่ะ และที่สำคัญ น้องหยินเป็นนักประสานงานที่ดีมีประสิทธิภาพ อย่างเช่น เวลามีหนังสือสั่งการในเรื่องของการ ทำกิจกรรม น้องหยินสามารถประสานงานได้อย่างรวดเร็ว และประสานผู้นำชุมชนและองค์กรต่างๆ ให้เข้าร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกัน และ ที่สำคัญได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชนและองค์กรต่างๆ อย่างดีเยี่ยมค่ะ หัวไวใจสู้กล้าคิดกล้าทำ นี่แหละค่ะ น้องหยินทันชนกบุญสนิทค่ะ
ครับสวัสดีนะครับผมจักรพันธ์เสกเล็กนะครับเป็นนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรประจำตำบลบ้านมะเกลือนะครับในฐานะที่ได้เคยทำงานร่วมกับทางน้องหญิงนะครับพชผู้รับผิดชอบตำบลบ้านมะเกลือนะครับงานที่ปฏิบัติงานร่วมกันนะครับหลักๆก็จะเป็นเรื่องการช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบภัยธรรมชาตินะครับเพราะว่าตำบลบ้านมะเกลือนะครับเป็นตำบลที่ประสบปัญหาเรื่องภัยธรรมชาติอยู่บ่อยครั้งนะครับทางอำเภอก็ได้มีคำสั่งให้ทั้งส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องร่วมกันปฏิบัติงานในพื้นที่เพื่อช่วยดูแลของประชาชนที่ประสบปัญหาภัยธรรมชาตินะครับก็คือได้รับความร่วมมือจากทางน้องหยินนะครับเป็นอย่างดีนะครับในการที่จะเข้าไปดูแลเรื่องการช่วยเหลือเกษตรกรในพื้นที่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องการส่งเสริมนะครับกลุ่มแปลงใหญ่ฝรั่งครับของตำบลบ้านมะเกลือเพราะว่าแปลงใหญ่ตำบลบ้านมะเกลือเนี่ยมีทั้งหมด3กลุ่มนะครับส่วนที่ ช่วยเหลือสนับสนุนก็คือจะเป็นเรื่องของการเรื่องกองทุนนะครับเรื่องการบริหารจัดการกลุ่ม แล้วก็เรื่องการส่งเสริมผลผลิตของฝรั่งของกลุ่มแปลงใหญ่ฝรั่งนะครับให้เป็นที่รู้จักนะครับเป็นไม้ผลอัตลักษณ์เป็นไม้ผลที่เป็นสินค้าประจำตำบล แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการส่งเสริมทั้งกลุ่มนะครับกลุ่มให้มีผลผลิตของตัวกลุ่มนะครับเป็นที่ยอมรับของตลาดก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือในส่วนของเรื่องผลผลิตฝรั่งนะครับก็คือ การพัฒนาผลผลิตฝรั่งนะครับตำบลบ้านมะเกลือนะครับก็ได้มีส่วนร่วมกันนะครับช่วยกันผลักดันนะครับให้ผลผลิตฝรั่งเนี่ยเข้าไปสู่มาตรฐาน GAP นะครับในส่วนของเกษตรนะครับแล้วก็อาจจะต่อยอดไปจนถึงเรื่องสินค้า OTOP นะครับเพื่อจะผลักดันให้สินค้าเนี่ยได้รับมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับปัจจุบันอาจจะ 4 ดาวแล้วอนาคตอาจจะเป็น 5 ดาว แล้วก็เพื่อให้เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนครับของตำบลบ้านมะเกลือ
ค่ะจากการที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีแนวทางในการบริหารจัดการหนี้เกินกำหนดชำระโดยใช้วิธีการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องซึ่งได้มอบแนวทางให้กับพัฒนาการอำเภอแล้วก็เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทุกอำเภอนะคะปรากฏว่าอำเภอเมืองเนี่ยเป็นอำเภอแรกที่ประสานงานเข้ามายังจังหวัดเพื่อจะพาลูกหนี้เข้ามาร่วมมาตรการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะคะจำได้ว่าวันแรกนะคะน้องหยินเป็นคนพาลูกหนี้มาได้4กลุ่มซึ่งทั้ง4กลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่มที่มีหนี้เกินกำหนดชำระสูงแล้วก็ใกล้จะหมดสัญญาแล้วจากเหตุการณ์นี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานนะคะซึ่งน้องหยินของเราเนี่ยเป็นผู้ประสานงานที่ดีนะคะมีความเข้าใจแนวทางมาตรการของการบริหารจัดการหนี้ของจังหวัดนครสวรรค์เป็นอย่างดีจึงสามารถไปถ่ายทอดแนวทางมาตรการให้ลูกหนี้เข้าใจได้จึงทำให้ลูกหนี้เนี่ยยินดีที่จะมาเข้าร่วมมาตรการและตอนนี้นะคะอำเภอเมืองมีลูกหนี้ที่เข้ามาตรการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องเนี่ยจำนวน 25 กลุ่มเป็นมูลหนี้ทั้งหมดนะคะประมาณ 3 ล้านบาทเศษซึ่งเดิมเองเนี่ยอำเภอเมืองนะคะมียอดหนี้เกินกำหนดชำระเนี่ยสูงเป็นอันดับหนึ่งนะคะคือประมาณร้อยละ39 กว่าๆแต่ปัจจุบันนี้นะคะอำเภอเมืองมีหนี้เกินกำหนดชำระอยู่ที่ประมาณร้อยละ9 กว่าๆ
สวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์นายอำเภอเมืองนครสวรรค์ครับสำหรับน้องหยินนะครับทันชนกบุญสนิทนะครับก็เป็นพัฒนากรที่ทำงานกับผมมา2 ปีเศษแล้วนะครับก็เป็นคนที่มีความตั้งใจทำงานนะครับมีความเฉลียวฉลาดมีปฏิภาณไหวพริบนะครับมีความคล่องแคล่วในการทำงานครับไม่ว่าจะเรื่องงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับหรือการเวลาเราออกงานสนามในพื้นที่โครงการโคกหนองนาโมเดลที่เราไปร่วมกันทำงานนะครับน้องหยินก็จะช่วยงานนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับก็ทำให้งานของอำเภอเมืองนครสวรรค์นะครับเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยนะครับมีความสนุกสนานนะครับน้องหยินมีความสนิทสนมแล้วก็เป็นที่รักของกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ทำงานร่วมกันนะครับน้องหยินก็เป็นคนที่มีความเหมาะสมที่เป็นนักพัฒนากรขวัญใจชุมชนนะครับที่ชาวอำเภอเมืองนครสวรรค์นี่ภูมิใจแล้วก็อยากจะนำเสนอให้ท่านคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วก็ได้รู้จักแล้วก็ได้เลือกนักพัฒนากรขวัญใจชุมชนนะครับ
ค่ะเรียนคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกข้าราชการดีเด่นประจำปี 2567 นะคะดิฉันนางสาวสุนันทิพย์ศรีสมวงศ์พนักงานจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ขอกราบเรียนคณะกรรมการนะคะว่าของนครสวรรค์ปีนี้เรา ได้ดำเนินการคัดเลือกข้าราชการที่จะส่งเข้ารับการพิจารณาคัดเลือกนะคะสำหรับวันนี้ในประเภทของพัฒนากรขวัญใจชุมชนเนี่ยคณะกรรมการเราได้พิจารณาคัดเลือกน้องธัญชนกบุญสนิทหรือขออนุญาตเรียกชื่อ สั้นๆนะคะน้องฮูหยินนะคะ จาก1ปี2เดือนที่ได้มาดำรงตำแหน่งพนักงานจังหวัดนครสวรรค์นะคะก็ได้มีโอกาส ลงไปทำงานในพื้นที่นะคะได้ไปสัมผัสในเรื่องของบุคลิกในเรื่องของทักษะความรู้ประสบการณ์ของน้องฮูหยินนะคะเรียนว่าน้องเป็นผู้ที่มีความตั้งใจนะคะมีความตั้งใจแล้วก็คุณสมบัติเด่นของน้องเลยเนี่ยก็คือความนุ่มนวลสุภาพซึ่งเป็นคุณสมบัติจำเป็นเลยสำหรับพัฒนากรนะคะเพราะการลงไปทำงานในพื้นที่เนี่ยถ้าเราไม่สามารถครองใจประชาชนได้เนี่ยเราก็ไม่มี ความสำเร็จในการทำงานนะคะแล้วก็ผลงานโดดเด่นที่ได้ขับเคลื่อนกันมาในช่วงปี 66 นะคะจนถึงต้นปี 67 เนี่ยที่หนักหน่วงเลยในเรื่องของการติดตามการบริหารหนี้กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะอันนี้เจอกับตัวนะคะอยู่ด้วยกันอันนี้เป็นประสบการณ์ตรงนะคะ น้องสามารถที่จะบริหารจัดการอารมณ์ได้เป็นอย่างดีนะคะไม่มีการโต้แย้งนะคะไม่มีการโต้แย้งในเรื่องของการใช้อารมณ์ที่รุนแรงของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะน้องควบคุมอารมณ์ได้ดีมากนะคะตรงนี้ต้องเรียนว่าคุณสมบัติตรงนี้นะคะในสิ่งที่น้องมีเนี่ยอันนี้ต้องชื่นชมแล้วก็เป็นคุณสมบัติโดดเด่นในการทำงานของน้องเลยนะคะก็ผลงานที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยประสบความสำเร็จได้เนี่ยนะคะก็คือความมุ่งมั่นตั้งใจของน้องนะคะอันนี้ก็ จะขอเรียนท่านคณะกรรมการว่าถ้าบุคลากรของเรานะคะได้เพชรแบบนี้ในการทำงานนะคะก็จะทำให้งานพัฒนาชุมชนของเราเนี่ยบรรลุตามเป้าหมายได้ในทุกประการค่ะค่ะขอบคุณค่ะ